สวัสดีค่ะพบกับคลิปรีวิวกระเป๋าจากบริษัทแทนสินผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องหนังจระเข้แท้คุณภาพส่งออกระดับโลกวันนี้นะคะหนูขออนุญาตมาแนะนำกระเป๋าสตางค์รุ่นใหม่ใช้ดีราคาเป็นมิตรแบบนี้ ตัวนี้เราเรียกเขาว่า US Bow คุณลูกค้าคะด้านนอกเนี่ยทำจากหนังส่วนท้องของจระเข้ลายสวยแบบนี้เลยนะ ลายสวยแบบนี้เลยนะลายสวยแบบนี้เลยนะ ยังไม่พอด้านในทำจากหนังวัวเกรดดีมีทั้งช่องบัตรแบบเจาะช่องบัตรที่เป็นชั้น 5 ช่องให้คุณลูกค้าได้เลือกใส่เลือกวางด้านในมาพร้อมกับ 1 ช่องธนบัตรที่สามารถใส่แบงค์ได้เยอะมากซับหนังทั้งหมด ถ้าคุณลูกค้ามองเข้าไปตัวนี้ เป็นซับหนังประกบหนังน้องบอกเลยแม่แน่นๆเน้นๆคุณภาพกล้าพูดด้านในช่องซิปแบ่งเป็น2ช่องโล่งๆซับหนังอย่างดีซับหนังอย่างดีแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะแล้วซิปลื่นมากอะไหล่ดีมากถ้าคุณลูกค้าได้สัมผัสได้จับแล้วน้องบอกเลยจะรู้ได้เลยว่าตัวนี้คุณภาพจริงๆ 1,500 บาทเท่านั้นน้องมีหลากหลายสีให้เลือกสรรเลยสีแรกนะคะเรียกได้ว่าเป็นราชินีของเครื่องหนังจระเข้เลยค่ะสำหรับสีหิมาลายันคัดเกรดสวยๆแบบนี้ 1,500 บาทเท่านั้นยังไม่พอตัวนี้หลากหลายสีสีเขียวหนูก็สวยสีเขียวตัวนี้สีเขียวจี๊ดสีเขียวจ๊าดสีเขียวมะนาวด้านในเป็นซับหนังวัวสีเขียวเข้มเรียกได้ว่า mix and match มาได้เก๋มากต่อมาค่ะหนูมีในสีชมพูด้วยงานสีชมพูจะเป็นสีชมพูหวานหวานลายสวยทั้งหมดแบบนี้ ด้านนอกก็หนังจระเข้เต็มชิ้นแม่ตัวปงตัวแป๊กเขาก็ดีสีเหลืองน้องก็มีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ ถูกโฉลกถูกชะตาสีเหลืองเรียกได้ว่าเป็นโทนที่สดใสทีเดียวนะสีเหลือง 1,500 บาทคุณลูกค้าค่ะสำหรับงานสีส้มอันนี้ไม่ธรรมดาเพราะแทนสินจัดหนักจัดเต็มมาทั้งสีส้มที่เป็นสีพื้นและสีส้มสบายร่องทองเพิ่มความเฮงเพิ่มความปังสำหรับงานกระเป๋าสตางค์ตัวนี้เลย ตัวซับจะเป็นซับสีส้มเกรดดีเหมือนกันนะคะนี่แบบนี้อันนี้งานส้มสบาย 1,500 บาทและสีส้มพื้น 1,500 บาทค่ะยังไม่พอยังไม่หมดนะคะน้องก็จะมีเป็นสีดำทับทิมเป็นดำนะคะชมพูเมทัลลิกตัวนี้สวยมาก 1,500 บาทเท่านั้นนะต่อมางานสีม่วงค่ะสีม่วงสีม่วงสีม่วงนี่ก็จะมีทั้งสีม่วงแล้วก็ไวโอเลตนะคะที่เป็นม่วงประกายน้ำเงินสวยๆแบบนี้ 1,500 บาทเท่านั้นนะคะ 1,500 บาทเท่านั้น สีสวยมากแม่ๆค่ะ สนใจเป็นสีไหนปิ๊งปังสีไหนแคปภาพส่งหาแอดได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มอคค่าด้วย งานสีน้ำตาลตัวซับก็จะเป็นซับหนังวัวแท้ๆสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ ต่อมา มอคค่าล่ะมอคค่าซับสีนูดดูหรูมาก ปังมาก 1,500 เท่านั้น 1,500 เท่านั้น และสีสุดท้ายงานคลาสสิกที่ไม่พูดไม่มีไม่ได้เลยสำหรับงานสีดำคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ลายสวยมาก งานสีดำนะคะก็จะเป็นซับหนังสีดำเช่นกัน 1,500 บาทคุณลูกค้า สีสวยๆ มากมายรอคุณลูกค้า CF อยู่ ตัวนี้ 1,500 บาทแทนสินจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม และที่สำคัญนะคะ จ่ายด้วยบัตรเครดิตผ่าน Facebook ได้คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อาจจะเพิ่งเจอเราไหมคะอยากเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าที่หน้าโรงงานน้องเรียนเชิญเลยนะคะ อยู่ซอยโรงฟอกหนังกม 30 จังหวัดสมุทรปราการ มีแลนด์มาร์คที่สำคัญเป็น BTS เคหะคุณลูกค้าทักข้อความเข้ามาขอแผนที่ได้เลยค่ะ น้องๆแอดมินเนี่ยรอให้บริการอยู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะกระเป๋าตังค์สวยถูกคุ้มราคาดีแบบนี้ แม่ๆค่ะรับสีไหนดีคะ